สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ Lady and Family ช่วง Zonta Academy by สโมสร Zonta หก ดิฉันซอนเชียน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรมานวิภาอินทรทัศน์นะคะ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาคุยกันเรื่องของวัฒนธรรมรองเท้าผ้าใบในกลุ่มคนรุ่นใหม่ เพราะฉะนั้นเราก็ได้คนรุ่นใหม่มาคุยกันนะคะ วิทยากรของเราวันนี้คือคุณปิยวิภาอินทรทัศน์ หุ้นส่วนร้าน Atmos Bangkok นะคะ และ Influencer Manager ของ Spunky Digital สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นลูกสาวนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราเป็น Family กันจริง ๆ เลยค่ะ
คุ้นจังคนนี้
นะคะ ค่ะ ทีนี้รองเท้ารองเท้าผ้าใบเนี่ยนะคะเอ่อตอนนี้ได้ข่าวว่าเขามีการ resale กันนะคะ มูลค่าถึง สองแสนล้านบาทนะคะ ใน resale market เขาคาดคะเนไว้ว่าปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยนะคะ สองแสนล้านบาท ท่านผู้ชมลองคิดดูสิคะว่ารองเท้า sneaker เนี่ย มันมูลค่ามันมหาศาลจริงๆอ่ะทำไมมันมีมูลค่ามหาศาลอย่างนั้นนะคะ เราลองมาคุยกันนะคะ ขออนุญาตเรียกว่าอุ๊บอิบนะคะ อุ๊บอิบนี่จะค่อนข้างจะมีความเชี่ยวชาญเรื่องรองเท้าพอสมควร ทีนี้ถ้าสมมุติว่าแม่จะพาท่านผู้ชมขออนุญาตเรียกตัวเองว่าแม่เลยนะคะ <laughs> แม่จะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปเลือกซื้อรองเท้าสักคู่หนึ่งเนี่ยแม่ควรจะมีวิธีการเลือกยังไง อย่างกรณีที่ถ้าแม่จะเลือกรองเท้าทั่วไป หรือแม่อยากจะเลือกรองเท้าเพื่อการลงทุนเนี่ยแม่จะเลือกยังไงอะคะลูก
อืม ก็อย่างแรกก็ต้องดูว่าวัตถุประสงค์ในการซื้อรองเท้าครั้งเนี้ยค่ะ
ค่ะ
คือคือเพื่ออะไรก็อย่างที่เมื่อกี้คุณแม่พูดก็คือว่าอย่างแรกคือจะซื้อรองเท้ารุ่นธรรมดาก็ได้ใส่สบายใส่ได้ในชีวิตประจำวันปกติหรืออย่างที่สองก็คือเพื่อการลงทุนซึ่งเพื่อการลงทุนเนี่ยเราก็ต้องคอยเช็คว่ารุ่นไหนที่เป็นรุ่นฮีทฮีทคือหมายถึงร้อน
ค่ะ
ซึ่งก็คือเป็นรุ่นที่คนตามหารุ่นที่เอออาจจะถูกเอ่อประชาสัมพันธ์มากกว่ารุ่นอื่นๆ หรือว่าอาจจะมีนักร้องคนดังมาใส่หรือว่ามีการไปร่วมงานกับแบรนด์ดีไซเนอร์ต่างๆซึ่งอันนั้นก็จะเป็นรุ่น limited แล้วก็ส่วนมากรุ่นแบบนั้นนะคะก็จะเป็นรุ่นที่ค่อนข้างหายากแล้วก็สามารถเอามา resale ได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเราอาจจะซื้อแบบสองวัตถุประสงค์เลยนะคะท่านผู้ชมจะดีไหมคะว่าทั้งใส่ด้วยแล้วก็เป็นรุ่นที่เพื่อการลงทุนด้วย
ใช่ ใช่ค่ะแต่อย่างอย่างยกตัวอย่างตัวเอง
อ่ะค่ะลูก
คือคือคือเป็นเป็นคนชอบรองเท้าก็จะซื้อรุ่นที่ limited แต่ว่าเราเอามาใส่จริงคือเราอาจจะไม่ได้เป็นลงทุนไปขายในระยะยาวแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดถึงแม้ว่าเราใส่แต่เราดูแลมันดีอะค่ะเราก็ยังสามารถเอาไปขายต่อได้ในอนาคตโดยที่ไม่ใช่บางคนเขาจะแค่ซื้อเพื่อเก็บแล้วก็เอาไปขายต่อแต่เราซื้อใส่แล้วรักษาดีๆแล้วก็เอาไปขายต่อได้ด้วย
และและสิ่งหนึ่งที่ที่อุ๊บอิบพูดเมื่อกี้เราไม่เรียก hot นะคะเรียกว่า heat นะคะภาษาวัยรุ่นเรียก heat นะคะรองเท้ารุ่นนั้น heat มากโอเคค่ะแล้วทีนี้เมื่อกี้เราบอกว่าเราซื้อเพื่อไปลงทุนด้วยเพราะฉะนั้นการที่เราซื้อเนี่ยแสดงว่าเราต้องไปซื้อรุ่น limited
ใช่
แล้วเรารู้ตัวได้ยังไงคะว่ารุ่นไหน limited ยังไง
คือทุกๆครั้งสำหรับคนที่
ค่ะ
อยู่ในวงการรองเท้าอะค่ะก็จะทราบดีว่าเขาก็จะ ไนกี้จะออกมาแล้วว่าจะเป็นข่าวเป็น article ต่างๆ ก็จะรู้ว่ารุ่นเนี้ยจะออกมากี่คู่
อ๋อเพราะฉะนั้นกำลังบอกว่าต้องติดตามข้อมูลข่าวสาร
จะผลิตกี่คู่ ใช่ใช่ถูกต้องค่ะ
โอเคค่ะ
ก็จะมีคนที่เขาเป็นสายแบบเขาเรียกอะไร sneaker head ก็คือหัวรองเท้านะถ้าถ้า
Sneakerhead เหรอคะ
ใช่ใช่ถ้าแปล
โอ้โฮเรามีศัพท์หลายคำมากนะคะ Heat Sneakerhead โอเคอะ Sneakerhead ค่ะ
ใช่ถ้าเป็น sneakerhead เขาก็จะมีช่องทางที่เขาติดตาม อย่างเช่นเป็นบล็อกหรือว่าข่าว insight ต่างๆเนี่ยค่ะเขาก็จะเอ่อออกมาเขียนว่าโอเครองเท้ารุ่นนี้จะผลิตมากี่คู่ มีกี่สี มีกี่
ค่ะ
drop กี่ drop นี้ก็คือหมายถึงว่าเอ่ออาจจะเป็นรองเท้ารุ่นเดิม แต่ว่าเอ่อขายสองรอบ
อืม
อืมก็คืออาจจะรอบแรกเป็นสีนี้ รอบที่สองเป็นสีนี้เอ่อแล้วเขาก็จะมีดูว่าถ้าเกิดสีเนี้ยน่าจะขายดีกว่า บางคนเขาก็จะรอ drop ต่อไปที่เป็นสีใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีtrick ในการเก็งกำไร <laughs> ขายของใช่
นะคะเพราะฉะนั้นการซื้อรองเท้าต้องคิดให้ดีนะคะเราต้องการสร้างมูลค่าเพิ่มของรองเท้าหรือเปล่าแล้วทีนี้เนี่ยการซื้อรองเท้า
ใช่
limited เนี่ยเราต้องทำยังไงบ้างอะคะ
เอ่อตอนเอาอิฟยกตัวอย่างของที่ร้านอิฟเองแล้วกันนะคะที่ที่
ค่ะๆ
Atmos Bangkok มีสาขาที่ Central World แล้วก็ที่ Central ลาดพร้าวเอ่อวิธีการที่ทุกคนจะมาซื้อรองเท้าได้ก็คือต้องไปต่อคิว แล้วก็จับฉลาก
ไหนเล่าเล่าเล่าขบวนการให้ท่านผู้ชมฟังเนี่ยค่ะ
อ่ะเล่าเล่ากระบวนการก่อนก็คือสมมุติว่าอ่ะเดี๋ยวอิฟขออนุญาตหยิบรองเท้าขึ้นมา ยกตัวอย่าง
ค่ะ ค่ะ
คู่นี้นะคะ อันนี้เป็น Nike Air Force Peace Minus One เอ่อ Peace Minus One เป็นแบรนด์ของแรปเปอร์เกาหลีชื่อ G Dragon ซึ่งดังมากในหมู่เด็กวัยรุ่น
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
เขาได้ทำ collaboration ของแบรนด์เขาเองกับ Nike ค่ะ รุ่นเนี้ยตอนที่ซื้อถ้าอิฟจำไม่ผิดน่าจะประมาณ เจ็ดพันเก้าร้อย หรือ แปดพันเก้าร้อย แต่ถ้า resale ประมาณ สามหมื่น up
เจ็ดพันเก้าร้อยหรือแปดพันเก้าร้อยท่านผู้ชมค่ะเจ็ดพันเก้าร้อยหรือแปดพันเก้าร้อยตอนนี้เท่าไหร่นะคะ
สามหมื่น up ค่ะ แต่นี่ไซส์เล็กก็จะถูกกว่า แต่ว่าถ้าไซส์ไซส์ popular ก็จะแพงกว่า
สามหมื่น up นะคะโอเค อะเล่าต่อค่ะ
แล้วก็วิธีการก็คือว่าเราก็จะต้องให้ register ออนไลน์อะค่ะ
ค่ะ
เพื่อก็คือใส่เลขบัตรประชาชนอะไรต่างๆ เสร็จแล้ววันที่รองเท้าจะออกก็คือจะมาเข้าคิว ก็ถ้าเกิดอาจจะเคยเห็นภาพงงๆว่าแบบมีคนไปยืนหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์ตั้งแต่แบบแปดโมงเช้าเจ็ดโมงเช้าเป็นคนเป็นพันคนเลยเนี่ย
ค่ะ
ก็คือมารอต่อคิวเพื่อจับฉลากเพื่อจะได้ซื้อรองเท้า ทีนี้ก็คือก็จะมีพนักงานเนี่ยถือกล่องเพื่อจะได้จับฉลาก ซึ่งฉลากก็จะเป็นว่าอยู่มีสิทธิ์ซื้อรองเท้ากับไม่มีสิทธิ์ซื้อรองเท้า
ค่ะ
คนอาจจะเข้าคิวพันคนแต่รองเท้าเราเข้ามาแค่สามร้อยคู่ก็มีโอกาสตามเท่านั้น
ค่ะ
พอถึงเวลาจับฉลากแล้วเนี่ยค่ะก็จะดูเป็นเรียงตัวเลข ถ้าเกิดว่าคนไหนที่มาก่อนก็จะได้เลือกไซส์ได้ก่อน คือถึงแม้ว่า you จะจับได้ว่า เอ้ย คุณจะจับได้ว่าคุณได้ซื้อรองเท้านะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณมาด้านหลังๆแล้วอะรองเท้าไซส์ที่คุณอยากได้อะก็อาจจะไม่เหลือ
อ้าวแล้วทำไงอะคะ
ก็มันก็จะมีสองวิธีก็คือว่าอาจจะลองไปหาสลับกับคนที่ได้ในวันเดียวกันเพื่อแบบ barter ของหรือก็อาจจะต้องขายแล้วก็ค่อยพยายามหาซื้อไซส์ตัวเองใหม่อีกทีหนึ่งใช่ค่ะ
แล้วแล้วฟังฟังขบวนการซื้อปกติแล้วเนี่ยนะคะ การขายปัจจุบันเนี่ยต้องการความสะดวกและรวดเร็ว แต่ปรากฏว่าถ้าเป็นรองเท้า limited ความซื้อมันยากมากอะ
ยิ่ง <laughs> ยิ่งยากยิ่งมีมูลค่าค่ะ กะมันมันก็จะมีวิธีการเขาเรียกว่าไงเนี่ยเหมือนเวลาบางสิ่งบางอย่างที่ที่มันหาได้ยากกว่ามูลค่ามันก็จะเพิ่มมากขึ้นวิธีทางของเขาก็คืออย่างอย่างเช่นเดียวกันคือพอ
เออ เหมือนหลัก scarcity ของเศรษฐศาสตร์
ใช่การที่ของเศรษฐศาสตร์ก็คือว่าพอยิ่งมีน้อยยิ่งหายากเอ่อมีความพยายามในการต้องเอ่อหามาก็จะสามารถตั้งราคาได้สูงเพิ่มมากขึ้น
ความหายาก แล้วแล้วปกติแล้วรองเท้า limited เนี่ยนะคะเขาอ่ะอย่างยกตัวอย่างคู่นี้ที่มาโชว์ก็ได้ทำไมถึง
ค่ะ
limited เพราะเพราะด้วยเหตุผลอะไร ถึงเรียกว่ามัน limited อะคะมันมีความ
ก็ ค่ะ
พิเศษวิเศษยังไง
คือคืออย่างอย่างอันเนี้ยก็คืออย่างที่บอกไปเนื่องจากว่าแรปเปอร์ค่อนข้างค่อนข้างดังมากอะค่ะแล้วก็แฟนคลับทุกคนเนี่ยก็คืออยากจะได้เป็นเจ้าของแล้วนอกจากแฟนคลับแล้วคนที่เป็นแฟนคลับรองเท้าแบรนด์เนี้ยเองก็ก็ก็อยากได้เป็นเจ้าของเพราะว่าทำมาน้อยแล้วก็ความพิเศษของเขาอย่างรุ่นเนี้ยก็คือว่า
ลองลองดูนะคะ ค่ะ ค่ะ
ข้างนอกเนี่ยค่ะจะดูเป็นสีดำ
ค่ะ
แต่พอใช้ไปสักพักเนี่ยข้างหน้ามันจะ crack หรือว่ามันจะแตกแล้วพอมันแตกอะค่ะจริงๆแล้วภายใต้ข้างในสีดำเนี้ย มันจะมีเป็นลายกราฟฟิตี้อยู่ข้างในเป็นลาย paint
คือตั้งใจให้แตก
ตั้งใจให้แตกคือใช้แล้วก็จะตั้งใจให้แตก
ค่ะ
อย่างวันที่ ยี่สิบห้า เนี่ย <laughs> ก็จะออกมาเป็นรุ่นนี้เหมือนกันแต่เป็นสีขาวก็คือจะสลับกันก็คือสีขาวข้างนอกแล้วก็จะแตก
แต่ ค่ะ แต่เป็นสีดำ
ใช่แล้วเขาก็มีลายข้างในอย่างเงี้ยเป็นต้น
ใช่ไหมคือคือเป็นศิลปะที่ที่เรา
ใช่
เนี่ยเหมือนเหมือนกับไปถูกสีอะไรมานะคะ
แล้วก็ความพิเศษด้วยก็คือว่าเพราะว่าแต่ละคนใส่วิธีการเดินวิธีการใช้รองเท้าไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ลาย crack ที่แตกอะไรเงี้ยมันก็จะสร้างลายรองเท้าใช่ใช่ของมันด้วยแล้วก็มีลูกเล่นอย่างเช่น
ความแตกต่าง differentiate ค่ะ
<laughs> ก็จะเป็นแบบมีหมุดเหล็กตรงเนี้ยค่ะหมุนเปลี่ยนได้มีสองลายโทษนะคะมี
ค่ะ
แดงแล้วก็มีเป็นลายดอกไม้ซึ่งเป็นลายโลโก้ของเขาอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ก็คือตัวผู้ซื้อรองเท้าเองก็สามารถเอามาเปลี่ยนเล่นแล้วเขาก็มีเชือกให้ในกล่องเป็นสีดำด้วยก็คือเปลี่ยนได้ ก็คือเหมือนเรากึ่ง customize ของเราเองไปด้วยในตัวได้
คือคงความความเป็นเอกลักษณ์ของเราด้วยนะคะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยอาจจะไม่ชอบไม่เหมือนกัน
ใช่
เรื่องเรื่องของหมุดทั้งหลายนะคะ แล้วก็การ crack อย่างเมื่อกี้ที่บอกการ crack crack ต่างกัน รองเท้าก็ต่างกันนะคะ
ค่ะ
ทีนี้พอเมื่อกี้อุ๊บอิ๊บคุยว่า พวกนี้เรา resale ได้เนี่ย อะไรคือการ resale รองเท้าทำไงคะ
การ resale ก็คือหมายถึงว่าแปลตรงตัวเลยนะคือไปขายอีกรอบหนึ่งก็คือเมื่อเราไปซื้อรองเท้าที่ร้านใดร้านหนึ่งแล้วเราเอารองเท้าคู่นั้นเนี่ยไปขายที่อื่นต่อนั่นคือการ
ค่ะ
resale
ค่ะ
เอ่ออย่างของในในประเทศไทยเนี่ยค่ะอาจจะไม่ได้เป็นไม่ได้มีเหมือนอย่างที่เอ่ออเมริกาอย่างเช่นที่นิวยอร์กหรือว่าที่ แอล เอ อะไรอย่างนิวยอร์กเขาจะมีแบบเอ่อ Stadium Goods ซึ่งเป็นร้าน resale โดยเฉพาะก็คือเขาไปซื้อมาแล้วก็มาขายต่อแต่อย่างของไทยก็จะเป็นร้านเอ่อตอนนี้ก็เน้นทาง Instagram ค่อนข้างเยอะนะคะออนไลน์แล้วก็หรือว่าร้านในสยามที่เขาจะซื้อแล้วก็เอามาขายต่อแล้วเขาก็สามารถเพิ่มราคาได้ทำไมร้าน
ค่ะ
resale ถึงขายได้เพราะเนื่องจากว่าอย่างที่คุณแม่บอกไปตอนแรกอะผู้บริโภคก็ยังเคยชินกับการที่จะต้องสะดวกสบายเนาะบางคนเนี่ยเขาก็มีความสามารถที่จะจ่ายเงินได้โดยที่ไม่ต้องไปต่อคิวเองเขาก็ยอมเลือกที่จะโอเคเราเพิ่มเงินให้คนอื่นทำหน้าที่แทนเราเพื่อที่เราจะได้ของนั้นมาแต่บางคนถ้าเกิดว่าเขาอยากจะได้ราคาที่เป็นราคาจริงไม่ไม่ได้ต้องถูกบวกเพิ่มอะไรไปก็จะต้อง
อืม ไปเข้าคิวยาว
ไปเข้าคิวเองใช่แล้วก็ไปเสี่ยงดวงในการจับฉลากต่อ
ค่ะ แล้วก็ได้ข่าวว่า Resale Market เนี่ยนะ อย่างที่คุยกับท่านผู้ชมไปแล้วเนี่ย ปรากฏว่าเขาพยากรณ์กันว่าปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ คาดว่าจะมีมูลค่า สองแสนล้านบาทนะคะ การ resale sneaker เนี่ย ซึ่งเราฟังแล้วน่าตกใจมากนะคะ
ใช่
เราไม่ ไม่คิดเลยว่ารองเท้านี่คือวิธีการลงทุนอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ได้ ได้ทราบข่าวว่ามันมีแอปที่สำหรับเพื่อที่เราจะ
ใช่
resale sneaker โดยเฉพาะ แล้วก็เขาเรียกว่าเหมือนกับตลาดหุ้นสำหรับรองเท้าเลยอะ
ใช่ค่ะ
เล่าให้ฟัง วิบเล่าให้ฟังสักนิดสิคะว่ามันเป็นยังไงค่ะ
ได้ค่ะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยปกติเอ่อเวลาเราซื้อของทางออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะอย่างเมื่อก่อนมันก็จะเป็นการ auction หรือการประมูลใช่ไหมคะก็แพลตฟอร์มก็จะเป็นคล้ายๆแบบใน eBay เป็นต้นแต่ทีเนี้ยปัญหาของ eBay ก็คือว่าเวลาเราซื้อรองเท้าหรือซื้ออะไรก็ตามอะค่ะเราไม่ทราบว่าเป็นของแท้หรือเปล่า
ค่ะ
คือภาพที่เราเห็นในคอมพิวเตอร์เนี่ยเป็นของแท้ก็ได้แต่พอของที่ส่งมาอาจจะไม่ใช่ของจริงเอ่อก็เลยมีบริษัทที่เปิดใหม่ขึ้นมาชื่อ StockX ซึ่งเขาก็จะทำเป็นเหมือนเอ่อ trading market สำหรับรองเท้าโดยเฉพาะแต่จริงๆ ตอนนี้เขาก็ขยายมีทั้งเสื้อผ้า มีทั้งนาฬิกา แต่ว่าจะเน้นเป็นทาง streetwear นะคะเอ่อ StockX เนี่ยทำยังไงก็คือว่าคุณสามารถรองเท้าคุณไปฝากเขาขายได้ แต่ว่าเขาจะเป็นคนตรวจสอบ เขาจะมีทีมตรวจสอบว่ารองเท้าคุณเนี่ยของแท้หรือเปล่า ถ้าแท้เขาจะถึงส่งให้ต่อให้ลูกค้าได้ คือถ้าปกติไม่งั้นเราก็ซื้อขายกันโดยตรง
ค่ะ
แต่เนี้ยเหมือนมีคนกลาง แล้วก็สิ่งที่ StockX ทำก็คือเหมือนสร้างราคากลางไว้อะค่ะ ก็คือว่าเอ่อจะบอกว่ารุ่นเนี้ยจะราคาประมาณสมมุติเรารุ่นนี้ประมาณ สามร้อย เหรียญถึง ห้าร้อย เหรียญไม่เกินนี้
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดเราซื้อผ่าน StockX เนี่ยมันก็จะราคาเท่านี้ แต่ถ้าซื้อข้างนอกเนี่ยเราก็จะได้รู้ว่าโอเค ถ้าเกิดคนนี้ขาย หกร้อย เหรียญอาจจะแพงเกินไป หรือถ้าเกิดคนนี้ขายต่ำกว่า สามร้อย เหรียญอาจจะแบบเอ๊ะ อาจจะไม่ค่อยไม่ใช่ของจริงหรือเปล่าเนี่ยค่ะ ซึ่ง StockX ก็จะค่อนข้างปลอดภัย แล้วก็เขาก็จะไม่ได้เป็นแค่ซื้อขายโดยตรง คุณสามารถไปประมูลได้ก็คือ highest bid กับ lowest ask ก็คือว่าอยู่สามารถประมูลสูงที่สุดคือเอ่ออะไรนะคะ คือคนที่จะได้ของไป หรือว่าอยู่แค่เขียนราคาไปบอกว่าอยู่อยากซื้อ คุณอยากซื้อราคาเท่านี้ แล้วปรากฏว่าคุณเป็นราคาสูงที่สุด คือราคาดีที่สุดสำหรับผู้ขาย คุณก็อาจจะได้รองเท้านั้นไป
เหมือนเหมือนกับเราเข้าอยากเข้าไปซื้อหุ้นอะไรก็ตามนะคะ <laughs> เราก็ต้องไปเปิดไว้ว่าเราจะตั้งราคาซื้อที่เท่าไหร่จำนวนเท่าไหร่ แล้วก็มีคนขายที่ตรงกับเราโป๊ะนะคะ เราก็ถึงจะเกิดการซื้อขายเกิดขึ้น
ใช่
รองเท้าอันนี้ก็เหมือนกัน นะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่สิ่งที่น่าสนใจมากนะคะ
ใช่
เพราะว่าเราไม่เคยคิดกันเลยว่ารองเท้า ผ้าใบหรือ sneaker เนี่ยจะกลายเป็นการลงทุนอย่างหนึ่งด้วยนะคะ แล้วทีนี้พอพูดถึงเรื่องของเอ่อ sneaker เนี่ยค่ะอุ๊บอิ๊บได้เล่าว่ามันมีวัฒนธรรมของ sneaker
ค่ะ
ซึ่งท่านผู้ชมเออตัวนี้เองก็ไม่ทราบว่าวัฒนธรรมของ sneaker มันคืออะไรนะคะ แต่เด็กรุ่นใหม่เขามีวัฒนธรรมของ sneaker culture มันคืออะไรอะคะ
คือเมื่อแปลตรงตัวนะคะวัฒนธรรมรองเท้าผ้าใบก็คือ
ค่ะ
sneaker culture เริ่มต้นจริงๆเนี่ยคือ รองเท้าผ้าใบคือทุกคนใส่กันอยู่แล้วล่ะค่ะ แต่ว่ามันมามันมา hype หรือว่ามันมาโด่งดัง หรือมันมาเป็นแฟชั่น เพราะเนื่องจากว่าที่อเมริกาเขาจะมีกลุ่มเด็กที่เล่นสเก็ตบอร์ดใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็อย่างตอนแรกเนี่ยทางแบรนด์ Nike เองหรือ Adidas เองเนี่ยเขาก็จะจับกลุ่มนักกีฬา แต่แต่สเก็ตบอร์ดเองเนี่ยก็เป็นกีฬาอย่างหนึ่ง แต่ว่า เอ่อรองเขาไม่เคยมีรองเท้าที่เป็นรองเท้าสำหรับเขาโดยเฉพาะ เขาใช้รองเท้าผ้าใบปกติเนี่ยเล่น เอ่อทางทางเขาเรียกไนกี้เองเนี่ยค่ะเขาก็จะเห็นว่าอุ๊ยจริงๆแล้วเนี่ยกลุ่มเด็กที่เล่นสเก็ตบอร์ดในอเมริกาเยอะมาก แล้วก็จะเป็นเด็กที่เขาเรียกว่าถ้าเปรียบเทียบปัจจุบันนี้ก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์นะคะเป็นเป็นผู้ที่มีอิทธิพล ต่อวงการแฟชั่นต่อสังคมในยุคนั้น แล้วก็เลยเล็งเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่ในตลาดยังไม่มีก็คือรองเท้าผ้าใบสำหรับเด็กเล่นสเก็ต
ค่ะ
เอ่อพอเขาทำออกมาเนี่ยก็กลายเป็นเรื่องแบบโด่งดังดังเป็นพลุแตกเลยเพราะว่าคนไม่เคยเห็นมาก่อนไม่เคยเป็นสิ่งที่มีใครทำมาก่อน แล้วก็เอ่อ สำหรับที่อเมริกาเองเนี่ยค่ะ
ค่ะ
คือ เด็กๆเนี่ยรองเท้าผ้าใบอย่าง Nike เลยเนี่ยมันถือว่าเป็นแบรนด์ที่เขาซื้อเองไม่ได้ใน
อืม
เพราะว่า เอ่อมันราคาไม่ได้ถูกสำหรับเด็กวัยรุ่นแล้วก็เด็กวัยรุ่นที่นั่นก็คือต้องทำงานหาเงิน
ค่ะ อ๋อใช่
เพื่อซื้อรองเท้าเองไม่เหมือนกับ
ถูก
ที่ประเทศเราอย่างเงี้ยนะคะ
<chuckles> ค่ะค่ะ
คือก็ต้องมีความพยายามแล้วเขาก็เลยรู้สึกว่าการที่ได้รองเท้ามาคู่หนึ่งเนี่ย คือมันมีความพยายามแล้วมันเท่มากถ้ามันได้ใส่รองเท้าคู่นี้ อย่างเช่น Nike แบบรุ่นจอแดนหรืออะไรต่างๆที่เป็นรุ่นพิเศษ แล้วก็มันก็เลยเหมือนคล้ายๆเป็นเขาเรียกอะไรอะเป็นเป็นความรู้สึกพิเศษ เมื่อว่าเราได้ครอบครองรองเท้าคู่นี้หรือรุ่นนี้แล้วเนี่ยเราจะแบบเจ๋งกว่าคนอื่นเราจะมีความพิเศษเท่กว่าคนอื่นอะไรเงี้ยค่ะมันก็แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับ วัฒนธรรมรองเท้าคือ ยิ่งเขาใช้คำว่าอะไร fresh ยิ่งใหม่ยิ่งสด คุณยิ่งเท่ยิ่งเจ๋งก็คือเหมือนรองเท้านะก็คือถ้าอยู่ใส่มาปุ๊บใหม่มากเจ๋งมากคือแทบจะไม่มีรอยอะไรเลยอะไรเงี้ยคือถ้าใส่ก็คือเท่ที่สุดในกลุ่มแล้วถ้าอย่างเมื่อก่อนอย่างยุคประมาณปีสองพันอย่างเงี้ยค่ะลุงจำได้เลยว่าป้ายที่ห้อยรองเท้าเนี่ยก็ไม่ไปแกะ
อืม อา
เพราะว่าต้องโชว์ว่าของใหม่จริงๆไม่ได้ซื้อมือสองต้องโชว์ว่าฉันได้ซื้อรองเท้าคู่นี้มาแล้วนะมันเป็นเหมือน เหมือนเราพูดง่ายๆก็คือมันก็คือการอวดชนิดนึงอะเนาะแต่ว่ามันเป็นความภาคภูมิใจของของคนที่ได้ครอบครองรองเท้าอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็วัฒนธรรมเรื่องการเล่นสเก็ตเนี่ยก็ ก็ค่อยๆขยายเพิ่มมากขึ้น
อือฮึ
จากตอนนี้ถ้าเริ่มสังเกตแบรนด์ใหญ่ๆต่างๆเนี่ย ทำโฟกัสเรื่อง streetwear ทางนั้นเลยหลุยส์วิตตองก็มาทำรองเท้าผ้าใบจิมมี่ชูจิมมี่ชูทำรองเท้าผ้าใบ
ใช่ใช่
Prada มาทำ streetwear หรือว่าแบรนด์ Off-White ซึ่งก็เป็นแบรนด์ luxury แต่ว่าเป็น streetwear คือเหมือนตอนแรกเนี่ย streetwear มันก็คือเป็นแค่เหมือนแบบเขาเรียกอะไรคะเสื้อผ้าที่เห็นกันตามถนนเด็กวัยรุ่นใส่ตามปกติ แต่พอ โลกมันค่อยๆเริ่มพัฒนาไปด้วยอินเทอร์เน็ตหรืออะไรต่างๆเนี่ย คนก็อยากจะแต่งตัวแบบที่ใช้ได้ในชีวิตประจำวันตามปกติ แต่อาจจะเพิ่มมูลค่าด้วยบางสิ่งบางอย่างเล็กน้อยอย่างเช่นอีโมยรองเท้า limited หรือว่าเสื้อผ้าที่ดูเสื้อยืดเป็นธรรมดาแต่ว่าจริงๆแล้วมีเป็น branding เนี่ยค่ะทาง ดีไซเนอร์แบรนด์ต่างๆก็เลยเห็นว่าตลาดนี้เป็นตลาดใหญ่อย่างที่คุณแม่บอกไปว่าแบบสองแสนล้านดอลลาร์สำหรับเฉพาะรองเท้าอย่างเดียวเอ๊ะไม่ใช่ดอลลาร์สองแสนล้านบาทสำหรับรองเท้าอย่างเดียว
บาท ค่ะ
ซึ่งอันเนี้ยมันก็พอเขาเห็นว่าการลงทุนมันคุ้มค่าแล้วก็มีกลุ่มตลาดที่สนใจ เสื้อผ้าแนวนี้หรือรองเท้านี้เพิ่มมากขึ้นเขาก็เลยปรับดีไซน์เขาไม่ใช่เพียงแค่ว่า luxury อาจจะเราจะนึกถึงแค่ผู้ใหญ่หรือว่า คนที่มีสตางค์ใช้แต่ตอนนี้มันกลับกลายเป็นว่ามันเป็นของที่คนอาจจะไม่ได้มีสตางค์เยอะมาก แต่มองแล้วว่าฉันอยากได้แบบนี้ฉันอยากเป็นแบบนี้แล้วเราก็จะพยายามที่จะครอบครองสิ่งนั้นมามันก็เลยจะเป็นคล้ายๆ culture ที่แบบเหมือน จากพูดไงดีคะจากถนนสู่ ข้างบนน่ะนะลูกก็ไม่รู้จะใช้คำว่าไงให้ <laughs> ให้เข้าใจแล้วก็แล้วก็มันเป็นเป็นเขาเรียกอะไรดีคะ
เป็นจาก street เป็น high-end เลย
ใช่เป็น high-end อีกอย่างหนึ่งก็คือว่ากลุ่ม culture รองเท้าเนี่ยค่ะ คือมันเป็นกลุ่มคนที่อินอะไร มาก ๆ แล้วก็คือเขาจะเป็นเหมือน community ด้วยกันเอง มีการแลกรองเท้า มีการพบปะ มีการเจอ มันก็ได้เป็นแบบเป็นกลุ่มเพื่อนอีกแบบหนึ่ง เพราะเนื่องจากว่าเรามีความสนใจเดียวกัน ลิงก์กับทั้งเพลงด้วยอย่างแบบเพลงฮิปฮอปซึ่งอะไรเงี้ยก็จะดังก็มาลิงก์กับรองเท้าดีเจหลายคนก็ทำ
ค่ะ
collaborate กับรองเท้าด้วยนะคะ ใช่ แล้วก็ทีมสเก็ตบอร์ด นักสเก็ตบอร์ดเอง นักกีฬาเองทุกคนเนี่ยก็คือลงมาทำรองเท้า นักร้องอย่างเช่นแบรนด์ Yeezy แรปเปอร์ชื่อ Kanye West ก็มาทำแบรนด์ทั้งที่แรกเป็นแรปเปอร์มา collaborate กับ Adidas ทำแบรนด์ใหม่ชื่อ Yeezy ก็มาทำรองเท้า ดีไซเนอร์ญี่ปุ่นเองหรือว่าอันนี้ก็ได้ค่ะหรือ
ค่ะ
อันนี้อีกแบรนด์หนึ่งก็ดีไซเนอร์สเก็ตบอร์ดของแบรนด์ชื่อ Stussy
ค่ะ
ก็ มาทำรองเท้ากับ Nike เนี่ยเป็นต้นเลยอันนี้ก็เป็น high-end แบรนด์เลย Sacai แบรนด์ญี่ปุ่น ก็
ค่ะ
มาทำรองเท้าเป็น limited เช่นกัน คือทุกคนลงมาอยู่ตลาดรองเท้ากันหมด เพราะว่าตลาดมันค่อนข้างใหญ่แล้วก็ ลูกรู้สึกโอ้ยขอโทษค่ะ <laughs> อิมรู้สึกว่า
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
<laughs> รู้สึกว่ารองเท้ามันมีลูกเล่นเยอะอะค่ะ คือด้วยด้วยด้วยฟังก์ชันรองเท้าผ้าใบมันมันเล่นได้หลายแบบ มันสามารถแบบเป็นรองเท้าวิ่ง รองเท้าออกกำลังกาย รองเท้าใส่เดินทั่วไปแฟชั่นอย่างที่บอกเล่นสเก็ต หรือว่ารองเท้าแบบดีเจต้องใส่ยืนนานเปิดเพลงนานอะไรอย่างเงี้ย คือคือมันมีมุมมองและ angle ในการเปลี่ยนแปลงได้เยอะ คนเลยอยากเข้ามาแล้วก็ material อะไรต่างๆเนี่ยมันก็ทำให้วงการมันสนุกเพิ่มมากขึ้น
ถ้าท่านผู้ชมคงจะสงสัยเหมือนกันก็คือลองไม่น่าเชื่อว่ารองเท้าเนี่ยนะคะทำให้เกิดทำให้เกิดสิ่งต่างๆ มากมายมหาศาลนะคะ เข้าไปสู่วงการต่างๆเอ่อกลุ่มต่างๆนะคะเป็นสังคมสังคมของรองเท้า sneaker จาก streetwear กลับไปขึ้นไปเป็น high-end และสิ่งที่อุ๊บอิ๊บพูดเนี่ยประเด็นที่น่าสนใจมากก็คือเด็กวัยรุ่นของอเมริกาเนี่ยกว่าจะได้รองเท้าไนกี้สักคู่ Adidas สักคู่เนี่ยเขาได้มาจากการทำงานเก็บหอมรอมริบพอได้มาแล้วเนี่ยความภาคภูมิใจคือรองเท้านี้ได้มาจากความพยายาม เพราะฉะนั้นเนี่ยมูลค่าหรือคุณค่าเนี่ยมันไม่ใช่กับ มันไม่ใช่แค่เพียงราคา มันบวกมันบวกความความภูมิใจของการได้มา เพราะฉะนั้นเนี่ย value ของมันค่อนข้างจะสูงมากเลยนะคะ ทีนี้ด้วยเวลาเราจำกัดอีกนิดอย่างนี้นิดนึงอ่ะ
ค่ะ
อุ้ยอธิบายนี่อย่างรองเท้าคู่นี้ค่ะ มันมีความ limited ด้วยด้วยลักษณะอะไรอย่างไร
ก็
อืม
เอ่ออันนี้เป็นแบรนด์ชื่อแบรนด์ Stussy นะคะ
ค่ะ
เอ่อเป็นแบรนด์ streetwear เหมือนกัน แล้วก็จะเป็นเน้นเรื่อง skater เอ่อเรื่องสเก็ตบอร์ดเนี่ยค่ะแล้วก็
ท่านผู้ชมลองดู อ๋อนี่ไว้สำหรับเล่นสเก็ตบอร์ด
คืออันนี้ไม่ได้สำหรับเล่นสเก็ตบอร์ดแต่ว่าเป็นแบรนด์ที่เขาทำเสื้อผ้าสำหรับเล่นสเก็ตแล้วเขาก็มา collab กับทาง Nike แล้วก็เขาพยายามหารูปแบบพิเศษ ซึ่งอันนี้ก็เป็นทรงใหม่ แล้วก็ด้วยการออกแบบด้วยผ้าทวีต
ค่ะ
เนี่ยค่ะ ก็จะทำให้แบบพิเศษมากขึ้น เขาคือเขาร่วมร่วมกันออกแบบด้วยกัน
ค่ะ
คืออย่างอย่างอันเนี้ยก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆว่าใช้ทรงเดิม แล้วก็มาปรับสี แต่อันเนี้ยคือออกแบบตัวรองเท้ามาใหม่ ด้วยกันระหว่างสองแบรนด์แบบเนี้ยค่ะ
แล้วแล้วคู่นั้นล่ะคะ
อันนี้ก็เป็นทรงเดิมชื่อทรง Tailwind แต่ว่าของ Sacai ก็จะเพิ่มเป็น double sole คือแล้วก็จะเป็นลิ้นสองชั้น คือ Sacai เขาจะชอบเล่น layer ตัวแบรนด์เสื้อผ้าเขาเองอะค่ะ เขาก็เลยเอาจุดเอ่อ unique point ของเขาเอกลักษณ์ของเขามาใส่ที่รองเท้า
เอกลักษณ์ของเขา
ไนกี้ แล้วก็เลยเป็นลิ้นสองชั้น ส้นสองชั้น ตราโลโก้สองชั้นนะคะ
คือท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่ารองเท้านี่นะคะเป็นเป็นลักษณะรองเท้าธรรมดา แต่เราต้องมาดีไซน์ให้เกิดความแตกต่างให้เกิดลักษณะเด่น แล้วในท้ายที่สุดเนี่ยมูลค่ามันจะสูงขึ้นอย่างมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะคะ แล้วรองเท้าของอุ๊บอิ๊บก็สวยทุกคู่ที่เอามาโชว์ อุ๊บอิ๊บอยากจะฝากอะไรไว้กับกับคนรุ่นใหม่ไหมคะ ในเรื่องของ sneaker เนี่ยสามารถสร้างอะไรได้ มันสร้างความคิดอะไรกับเราได้บ้าง เป็นคติเตือนใจกับเราเราอะไรได้บ้างอย่างไรยังไง เพราะว่าฟังที่อุ๊บอิ๊บเล่าเนี่ยบอก culture ของอเมริกาเนี่ย you ต้องทำมาหากินเองนะ กว่าจะเก็บเงินได้รองเท้ามาสักคู่หนึ่ง you เลยมีความภาคภูมิใจอย่างมาก รองเท้านี่มันจากมาจากความพยายาม มันสร้างความพิเศษให้กับเรา ทีนี้ในกลุ่มกลุ่มของคนรุ่นใหม่สำหรับน้องๆในประเทศไทยอุ๊บอิ๊บอยากจะฝากอะไรกับน้องๆไหมคะเรื่องเรื่องเหล่านี้
ก็ชอบอะไร <laughs> ก็ก็ก็ตั้งใจมีความพยายามเพื่อจะได้สิ่งนั้นมาค่ะ
อืม
ก็อยากให้ให้มีความพยายาม แล้วก็รองเท้าเป็นตัวบ่งบอกเอกลักษณ์ของของเราเนาะ คืออีฟเป็นคนมองคนจากเท้าขึ้นหัว <laughs> เพราะว่าเป็นคนเป็นคนขายรองเท้าด้วยอะค่ะ
ค่ะค่ะ
ก็คือรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าคุณพยายามทำอะไรหรือว่าอยากจะเอ่อนำเสนอตัวเองแบบไหน รองเท้าก็เป็นอย่างหนึ่งที่ช่วยสร้างเสริมบุคลิกภาพเอ่อความมั่นใจความรู้สึกแล้วก็ความเป็นตัวของตัวเองเอ่อรองเท้าหนึ่งคู่ราคาไม่ถูก ซึ่งก็เรารู้สึกว่าถ้าเกิดเมื่อใดที่คุณสามารถได้มาครอบครองแล้วควรเก็บรักษาให้ดีเหมือนทุกสิ่งอย่างในชีวิตอะถ้าเกิดว่าอะไรที่ได้มายากๆเราก็อยากจะเก็บรักษาไว้ ก็ควรเอิ่มยังไงดีอะรักษาของทุกสิ่งอย่างในชีวิตเนาะรองเท้าอะไรต่างๆเนี่ยค่ะไว้ให้ดี แล้วก็ตั้งใจพยายามสุดท้ายเดี๋ยวคุณอาจจะได้มีแบรนด์เป็นของตัวเอง หรือคุณอาจจะได้ collaborate กับแบรนด์ที่คุณชอบก็ได้
ค่ะนะคะท่านผู้ชมคะเพราะฉะนั้นเราอย่าคิดว่ารองเท้านะคะมันไม่มีความหมายรองเท้านี่สร้างคุณค่าสร้างประโยชน์สร้างแรงบันดาลใจสร้างความภาคภูมิใจสอนอะไรเราหลายๆอย่างนะคะแล้วที่บ้านเราสองคนเนี่ยนะคะเป็นคนรักรองเท้ามากเลยถ้าท่านผู้ชมไปที่บ้านนะจะเห็นได้ว่ารองเท้าเราเยอะมากเลย
เยอะมาก
ด้วยด้วยอะไรลักษณะการใส่ในวาระต่างๆเราก็จะมีรองเท้าต่างๆกันเราสองคนเป็นคนรักรองเท้าค่ะเราก็คิดว่าท่านผู้ชมก็คงจะชอบและรักรองเท้าและคงจะเข้าใจว่าทำไมเราถึงรักรองเท้าขอบพระคุณนะคะที่ท่านผู้ชมติดตามรับชมค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ